กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่เลียนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หลังจากเลขออกโอ้ยออกจังได๋มาออกตัวเก่าเนาะ FC เนาะโอ้ย ผิดพลาดผิดพลาดครับท่านผู้ชมเนาะ106ว่าซั่นครับ แก้มือใหม่เนาะครับแม่เลียนเนาะแก้มือใหม่เนาะ
แก้มือใหม่
โอ้ยผีหน้ามาหาก็ผิดพลาดแล้วเนี่ยมันออกตัวเก่าเนาะ
ฝันจังซั่นก็บอกจังซั่นล่ะมัน
บัดนี้ผี
จักสิว่าจังใด
เอื้อยที่บ่ครับแม่เลียนมาหา
เอื้อยมาหาเมื่อคืน
โอ
ฝันว่าเอื้อยมาหานอนในตักเอื้อย
้ ฝันว่าเอื้อยมาหานอนในตักเอื้อยเด้อครับ FC เนาะเอ้าก็บ่เป็นหยังแก้มือใหม่ครับเพราะว่าแม่เลียนเพิ่นลงมาอยู่บ้านอีสานบ้านนาแล้ว คันถาลงมาบ้านนี่ถูกตลอดครับ งวดวันที่16นี่วันที่16พฤศจิกายนนี่ บ่าวแอมบ่พลาดที่จะติดตามมาฝาก FC ครับฝันเห็นผีเอื้อย มาบอกเลข3ตัวว่าซั่นเนาะ ไปรับชมรับฟังกับแม่เลียนกันครับ กับสวัสดีครับแม่เลียนกับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยเนาะครับเนาะเป็นจังไดเนาะมาแต่กรุงเทพเดี๋ยวฝันอยู่บ่แม่เลียน
มาแต่กรุงเทพก็มาฝันเมื่อคืนนี่ฝันเห็นเอื้อย
ฝันเห็นเอื้อยผีหน้ามาบอกงวดก่อนนี่บ่ถูกเนาะแม่เลียนเนาะ
เออบ่ถือสิจังไดแล้ว แนวเพิ่นมาบอกของสั่นก็บอก ตามความเพิ่นมาบอกนั่นล่ะ
โอ้ยเลขมันก็ออกตัวเก่า
มันบ่ถือก็จักสิให้ว่าจังไดเนาะแล้วเว้าไปนำตามความฝัน
เออครับครับครับ คันถ้าบ่เลขออกตัวเก่านี่มีลุ้นอยู่ได้แม่เลียนเนาะ เขาก็ว่าอยู่มันคือเป็นออกตัวเก่าบุนี่
มันก็ มันบ่ฮู้นำล่ะเนาะจักสิว่าจังใดแนวฝันจังสั่นก็บอกจังสั่นล่ะ
<laughs> ครับเนาะ 106ครับว่าตัวเก่าโอ้ครับเอาบ่เป็นหยังครับแก้มือใหม่ครับแม่เลียนก็มาติดตามแม่เลียนไปฝาก FC คือเก่า
อ่าฮะ
FC เพิ่นก็ถามหาอยู่ครับ งวดวันที่16นี่แม่เลียนฝันแล้วบ่ครับ
ก็ งวดมื้อฝันมื้อคืนนี่
ฝันว่าจังได
ฝันมื้อคืนนี่ฝันเห็นเอื้อยมาหา
ครับ
ฝันว่าเพิ่นนอนโอ้เพิ่นนั่งอยู่ก็เลยไปนอนในตักเพิ่น
ครับ
ไปนอนในตักเอื้อย อันก็ฮู้อยู่ติล่ะ ก็ว่าโอ้ยอยู่นำกันไปนี่ล่ะเอื้อยเอ้ยว่าจักสิ ก็ฮักเอื้อยเนาะจักสิว่าจังใด นอนก็เอาเพิ่นก็เอามือน่ะนอนเพิ่นนอนในตักเพิ่นเพิ่นก็เอามือลูบหัว
ครับ ครับ
เพิ่นเอามือลูบหัวอยู่บัดนี้ก็ เว้ากันไปกันมาเพิ่นก็บ่ปากนำดอกเว้าแต่เฮาผู้เดียวนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นนอนอยู่หั่นน่ะนอน หมุนตักเพิ่นอยู่หั่น
ฮู้อยู่ว่าเพิ่นตายนั่นน่ะ
บัดนี้บัดเว้าไปเว้ามาห้วยเอื้อยกู ตายแล้วตัวนี่ว่า ก็เลยว่าอันนั้นมึงบอกเลขกูแน่เป็นหยังก็เลยว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยอันนั้น บ่ปาก
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ลูบหัวลูบหัวแล้วเพิ่นจะค่อยว่า428เพิ่นว่าเพิ่นจะค่อยว่า428เอื้อยนั่น
ครับ เว้าออกมาเลย
เว้าออกมาให้เว้าคำเดียวเท่านี้ล่ะเพิ่นก็บ่ว่าหยังเพิ่นก็บ่เว้าอิหยัง
ครับ
ก็นั่งบ่ปาก
หายแวบไปเลยบ่ครับ
ก็บ่หายแล้วก็ฮู้อยู่ติว่าเอื้อยตายก็ยังนอนหมุนกันอยู่หั่น ก็คิดย้านแน่อยู่รู้สึกว่าเอื้อยตายก็คิดย้านมัน
อืม
เอามือเพิ่นเอามือลูบหัวย้านมันกำคอกำหยังก็ระวังอยู่
โอ้ยานบีบคอบ่
ฮู้ว่าเอื้อยตายแล้วระวังนะแต่กี้บ่ฮู้เลยเอาหัวนอนหมุนตักเอื้อย
ครับ ครับ
ในความฝันนั่นระวังย้านเอื้อยกำคอกำหยังนั่นนะ
โอ้ครับครับ
ก็นั่งบ่ปากอยู่เพิ่นก็บอกเลขเท่านั้นล่ะเพิ่นก็นั่งบ่ปากอยู่ ตัวเพิ่นเป็นผู้ย้านเนาะ เอื้อยบ่เฮ็ดหยังดอกทางเจ้าของรู้สึกว่าเอื้อยตายก็เลยย้าน
โอ้ก็เลยย้านครับครับ
ก็เลยย้านก็เลยตั้งสติอยู่
แนวอยู่คนละภพคนละชาติเนาะคนละส่วนกัน
แม่น
เว้าออกมาเลยบ่แม่เรียน
เพิ่นก็ว่าอันนั้นเพิ่นก็บอกทีละ428เพิ่นบอกนะ
428ครับโอ้ครับ ครับ
428อายุเพิ่นนั่นก็75
อายุ75ปี
เออบ้านเลขที่เพิ่นก็3239
239เนาะครับเนาะ บ่ต้องเอาไปหลายตัวดอกเนาะครับ FC เนาะเอาตัวที่เพิ่นบอกนี่ล่ะ
เออ เอาแต่ตัวบอก
ครับ
นั่นล่ะ เพิ่นบอกหามันถูกเนาะจักสิว่าจั่งใดในความผันก็เว้า
หางเดียวโคโลนี่ล่ะ ครับ ครับ แต่เราบ่ได้แปลเอานำเพิ่นมาลูบหัวลูบหยังเนาะ
ให้ฟังเออ
ลูบหัวลูบหยังนี่ได้แปลอยู่บ่ต้องแปลครับ
บ่ฮู้แล้วตัวนั้นเพิ่นนอนอยู่ในตักเพิ่นก็เอามือลูบหัว
เพราะว่าเพิ่นบอกมาแล้ว428แล้วเนาะ FC เนาะครับเนาะ
ฝันเห็นอันนี้บ่แม่นสิมีศูนย์อีกบ่หรือจั่งใดก็นอกจากเพิ่นบ่บอก
อืม เพิ่นบอกมาแล้วแม่เรียน
เพิ่นบอกตัวนั้นเพิ่นบอก428
ครับเพิ่นบอกแล้วบ่ต้องไปแปลยาก
ซื้อเอา
ครับ บัดนี้ผีหน้าเป็นจังไดแม่เรียนครับ
บ่เห็นบ่เห็นฝันบ่ทันเห็นหยังเห็นแต่ฝันเห็นแต่เอื้อยนี่เมื่อคืนนี่
ครับครับหายเงียบเลยเนาะ
แม่น
โอ้ครับครับเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอาจสิเอื้อยสิมาให้โชคใหญ่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2565นี่ครับ ผีเอื้อยมาหาเปล่าวะ <laughs> มีจังไดอีกแน่ครับไม่เลื่อนบัดนี้
ก็มาหาฝันอีหลีเมื่อคืนนี่
ครับ
ก็ฝันเท่านั้นล่ะ ฝันว่าเอื้อยมาหาเท่านั้นล่ะ
อืมครับ
มานอนอยู่ในตักเพิ่น
ครับ
น้องดอกนอนในตักเอื้อย
ผีตาแหกมาหาบ่
บ่ทันเห็น
ผีตาแหกก็บ่เห็นเนาะ ผีหน้าก็มิดเอ้า ทบทะเบียนก็บ่มาทบเลย
เห็นฝันเห็น แต่เอื้อย
ครับเอาแต่เอื้อยก็ได้ครับ
เมื่อคืนนี่
FC อันก็สิบ่ทันได้กลับกรุงเทพง่ายเนาะแม่เรียนเนาะ
ยังอยู่
ครับผมโอ้ยให้
ยังบ่ทันได้
งวดนี้จังได๋ก็ครับ
ยังบ่ทันได้กลับดอก
ครับ จังไดก็งวดนี่ให้ FC มีโชคซะก่อนเนาะจังกลับเนาะ
แม่น
ครับโอ้ยให้ FC มีโชคใหญ่ซะก่อนเด้อครับ428ที่บ่แม่เรียน
428เพิ่นมาบอกเพิ่นบอกว่า428เพิ่นบอกเท่านี้ล่ะเพิ่นก็บ่ปากนำเพิ่นก็นั่งนอน นั่งอยู่ซื่ออยู่เจ้าของก็นอนตัก
ครับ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 
เอื้อย ก็ฝันแค่นั้นล่ะ
ครับ ครับบ่เป็นหยังฝันแค่นี้ก็เอาซ้ำนี่เนาะครับ FC เนาะ ครับผมก็ บ่มีหยังเพิ่มเติมเนาะครับเนาะ
แม่นมีฝันเท่านี้ล่ะ
ครับกับขอบคุณแม่เลียนหลายๆครับที่ให้ตัวเลขดีๆเด็ดๆ
จ้า
FC กับบ่าวแอมเราทงเอาไปเสี่ยงโชควันที่16นี่ครับท่านผู้ชม ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่เลียนเนาะครับเนาะเพิ่งลงมาจากกรุงเทพครับ ติดตามแบบด่วนฝาก FC ทันทีครับกราบขอบพระคุณครับแม่เลียนสวัสดีคร
จ้าหวัดดีจ้า
ั บครับผมครับผม เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับไปเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่เลียนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ผีเอื้อยมานอนอยู่ตักว่าซั่นครับ บอกเลข3ตัวครับ428 428ครับ เนาะครับเนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2565นี่ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่เลียนครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว
ลูก
ลูบหัวสาม
ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ